ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ มองไกลชัด มองคอนโซลรถ ไมล์รถไม่ชัด ดูนาฬิกาใกล้ๆก็ไม่ชัด วันนี้ร้านแว่นตา Optimyst จะพาลูกค้ามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่มองไกลชัด มองใกล้ไม่ชัดนะครับ สังเกตดูลูกค้าจะมองไกลชัด แต่มองคอนโซลรถมองไมล์ในรถไม่ชัดนะครับ จะเป็นภาพที่เบลอเกิดจากค่าสายตายาวที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านใดเริ่มมีอาการแบบนี้เข้ามาตัดแว่นที่ร้านแว่นตา Optimyst ได้นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ การใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์สองชั้น มองไกล มองใกล้แยกกันไป หรือท่านใดที่ไม่ชอบให้เป็นเลนส์สองชั้น ก็แนะนำให้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะทางได้เลยนะครับ จะสามารถมองไกลได้ มองคอนโซลรถได้ มองมือถือเวลาลูกค้าโทรเข้ามา หรือจะมองใกล้ๆเวลาดูนาฬิกาก็มองชัดได้นะครับ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการเลนส์โปรเกรสซีฟแนะนำให้เข้ามาปรึกษากับนักทัศนมาตรที่ร้านแว่นตา Optimyst ก่อนได้นะครับ จะมีการแนะนำ consult ว่าเราควรจะใช้เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นไหน รุ่นไหนเหมาะกับเรา สามารถตัดในราคาเท่าไหร่ได้บ้าง และกรอบแบบไหนเหมาะสม มาดูที่ร้านแว่นตา Optimyst ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ